สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่อัครพลฟาร์มนะคะ ฟาร์มเลี้ยงหนูพุกใหญ่อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการถอนขนหนูนะคะ เราจะถอนด้วยการใช้น้ำร้อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก็ต้มน้ำให้อุณหภูมิประมาณ แปดสิบ องศานะคะไม่ไม่ต้องเดือดมากนะคะ แล้วก็เอาหนูจุ่มลงไปจุ่มส่วนหางก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นก็ลองดึงดูว่าเออหางมันลอกไหมถ้าได้ก็คือจุ่มลงไปทั้งตัวเลยนะคะ ไม่ต้องจุ่มนานนะ ถ้าจุ่มนานหนังมันจะเปื่อยนะคะ อ่าเนี่ยจุ่มแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ลอกดูก่อน ถ้ามันออกก็ลอกต่อไปเลยจนกว่าจะเสร็จนะคะ แต่ถ้าลองดึงขนดูแล้วลูบดูแล้วมันยังไม่หลุดออกก็คือจุ่มน้ำร้อนนะคะ ไม่ต้องแช่นานนะ ถ้าจุ่มลงไปนาน หนังมันจะลอกออกเป็นแผ่นๆเลยนะคะทุกคน อ่า จุ่มแค่พอประมาณอย่าให้ตัวมันแข็งนะคะ อืม เนื้อเขาก็จะขาวสวยแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ทำต่อไปเลยค่ะ นี่วิธีการง่ายๆนะคะ ลดต้นทุนประหยัดต้นทุนนะคะ หรือสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ถนัดในส่วนของการใช้น้ำร้อนลวกนะคะ ก็เห็นหลายๆคลิปก็ใช้วิธีการต้มเทียนนะคะ เทียนบ้างขี้ผึ้งบ้าง ก็มันมันก็ออกดีอยู่นะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีเงินทุนหรือต้องการจะลดต้นทุนนะคะ เพื่อให้ได้กำไรมากขึ้นนะคะ ก็อันไหนที่พอจะ save ตัวเองได้ก็ save นะคะ ประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะอ่าประมาณนี้นะคะ อันนี้ช่วยกันนะ ออเดอร์เยอะนะคะ นี่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะทุกคน หนูตัวขาวๆสวยๆนะคะ ก็พร้อมที่จะชำแหละนะคะ แล้วก็ซีลถุงให้กับลูกค้าได้เลยนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย